สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มี อีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆนะครับ บางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ ก็ถือว่ามาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อคุณครู ไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็คือ Google Form เนี่ยครับเวลาที่เราต้องการพิมพ์รายชื่อ เช่นอาจจะเป็นรายชื่อนักเรียนหรือรายชื่อผู้เข้าทำแบบทดสอบอะไรต่างๆที่เรามี ไฟล์ Word ไฟล์ Excel ไว้อยู่แล้วนะครับ เราจะมาพิมพ์ใส่ใน Google Form ทีละคนทีละบรรทัด นะครับเพื่อให้ผู้เขาทำแบบทดสอบเนี่ย ติ๊กชื่อตัวเองเลือกชื่อตัวเองเนี่ยครับเราจะต้องมานั่งพิมพ์ทีละคนมันเสียเวลานะครับ ถ้าเรา Copy วางธรรมดานะครับมันอยู่ในช่องเดียวกันมันก็จะไม่ให้นะครับ เพราะนั้นก็มีเทคนิคเล็กๆนะครับก็มาแบ่งปันกันนะครับลองไปดูกันครับ ก็สมมุติ Google Form นี้นะครับเป็นธรรมดานะครับก็สมมุติผมจะทำข้อสอบกลางภาคนะครับ หนึ่งทับหกสี่ ช่วงนี้เป็นการสอนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงโควิด สิบเก้า เอ่อจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหรือข้อสอบอะไรต่างๆนะครับ พอถึงหัวข้อเนี่ยครับที่เป็นรายชื่อนักเรียนนะครับ ปกติเราอาจจะให้เป็นคำตอบสั้นๆและนักเรียนพิมพ์เนี่ย มัน บางครั้งมันเกิดข้อผิดพลาด ชื่อ นามสกุลอาจจะพิมพ์ตกหล่นไปนะครับ หรือเราจะต้องมานั่งเลข หัวข้อเลขที่หัวข้อชื่อหัวข้อนามสกุลมันเสียเวลานะครับวิธีการง่ายที่สุดนะครับที่ผม จะแบ่งปันเช่น เรามีรายชื่อนักเรียนอยู่นะครับอันนี้ขออนุญาตสมมุตินะครับรายชื่อนักเรียน เลขที่หนึ่งนะครับเด็กชายคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเลขที่สองเนี้ยถ้าเราจะไปนั่งก๊อปทีละบรรทัดทีละคนมันช้าครับ เราลากก๊อปมาแบบนี้เลยครับ อ่าสมมุติห้องนี้มียี่สิบเก้าคนนะครับก็เพียงแค่สองคลิกครับ คลิกที่หนึ่งก็ Copy ธรรมดานะครับ แต่พอมาวางตรงนี้ครับถ้าเรากดวางธรรมดาตรงนี้มันจะไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนเป็น Paste เนี่ยครับ Text นะครับ อ่ามันก็จะให้เลยครับยี่สิบเก้าคนเว้นช่องว่างเด็กหญิงชื่อนามสกุลให้ แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเราลองไปดูตัวอย่างก็ได้ครับว่าหน้าตา อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นักเรียนก็สามารถเลือกชื่อตัวเองได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ให้เสียเวลา แล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดเลขที่ไม่ตรงชื่อนามสกุลสะกดไม่ถูกนะครับ ก็สำหรับเทคนิคนี้นะครับ ก็ แบ่งปันให้คุณครูทุกท่านนำไปใช้ได้เลยนะครับ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อ การเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ เพื่อลดภาระคุณครูทุกท่านด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ